กิจกรรมแสงสีสันแต่งแต้มท้องนภาตอนที่ 3 เที่ยวเทศกาลโคมลอยกับเคอฉิงสำเร็จ quest ทั้งหมดตีเจ้างูน้ำตัวละคร4ดาวแล้วก็ skin แลกรับได้แล้วนะครับ ไปลุยกัน
Well, do you like it?
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันเช่นเคยครับกับแสงสีสันแต่งแต้มท้องนภาในบทที่ 3 แล้วครับผม ตอนนี้นะครับทุกกิจกรรมเปิดให้เราเล่นหมดแล้วนะ รวมถึงผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเลด้วยนะครับผม ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมทั้งหมดกันนะครับ ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับ อย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP นะครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใคร เขาสามารถเติมผ่าน UID ได้ด้วยนะ ถูกสะดวกเติมง่าย ลิงก์อยู่ทางด้านล่างคลิปนะครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับ อันดับแรกเลยเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องกันต่อดีกว่าครับ ก็คลิกมาที่เปลวเพลิงแห่งดวงดาวได้เลยครับผม ในบทที่ 3 เนาะ กดไปยัง quest ครับ เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยรอจนถึง 8 โมงเช้าถึงวันถัดไปครับ เราก็ทำการกรอเวลาได้เลยครับผม ไปเป็น 8 โมงเช้าของวันถัดไป จากนั้นนะครับเราก็จะกลับมาหาเคอฉิงที่ซิงชีวิลเลจครับผม ในตอนเริ่มนะ ครับเราก็กลับมาคุยกับเคอฉิงที่กำลัง
Rest assured, all is quiet here in Qingce Village.
ยืนคุยอยู่กับซิงชิวครับในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยซิงชิวเนี่ยเขาก็ช่วย
Chongyun is guarding the outside and I'm guarding the inside. Not a problem in sight.
ปกป้องในเมืองซิงชีนะครับผมส่วนชง
Good.
ยุนเนี่ยเขาก็ปกป้องบริเวณ
I've made some progress in my investigation as well.
รอบเมืองครับผม
I
ส่วนเคอฉิ งเนี่ยเขาก็ไปเจอเบาะแสบางอย่างเกี่ยวกับ
also came across bits and pieces of fireworks packaging scattered on the road.
กองโจร พบว่ากองโจรเนี่ยเขา ขโมยดอกไม้ไฟ
Following those clues, I was able to finally locate the missing fireworks.
ไปจำนวนมากเลยแล้วก็ กักตุนเอาไว้ครับ และเคอฉิงก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปลุยกันกับจุดที่
Okay,
เคอฉิงเจอเบาะแสครับ
then there's no time to lose. Let's go.
จากนั้นเราก็จะมาพบกับกองโจรที่เขาขโมยดอกไม้ไฟมานะครับผม เขาก็วางแผนกันว่าเดี๋ยวเขาจะไปขโมยอีก
About. The Millelith are swamped with Lantern Rite.
นะ เราก็ไม่รอ ช้าครับบู๊กับเขาไปเลยครับผม
They don't have time to come out here.
Drop your weapons and surrender immediately!
You got a death wish or something? I'll show you!
พอเราจัดการ เจ้าโจรพวกนี้
All right, so you want to do this the hard way.
เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาถามเจ้าโจรพวกนี้ครับว่าขโมยดอกไม้ไฟมาทำไมเยอะแยะ
We surrender, you know.
ขนาดนี้
Fireworks into the city and ignite them during the Lantern Rite's opening ceremony.
เจ้าพวก โจรเนี่ยก็บอกว่าเขาจะจุดเจ้าโคมไฟพวกนี้ตอน
The fireworks are really bright and loud and would definitely raise some havoc.
เริ่มของงานเทศกาล ครับผม ให้คนเนี่ยแบบ เกิดการโกลาหลแล้วก็เขาก็จะอาศัยจังหวะนั้นแหละบุกเข้าไปในเมืองครับ
We were gonna rob the city while everyone's distracted by the explosions. But
ระหว่าง ที่คนเนี่ยกำลังตกใจกัน
we didn't seem to have enough fireworks, so...
ก็จะไปบุกปล้นเมืองประมาณนั้น
Then one group of thieves stealing fireworks?
ครับซึ่งนอกจากพวกเขาแล้วเนี่ยเขายังมีกอง โจรอีกเต็มไปหมดเลยหลายกลุ่ม
Yeah, that's right.
เลยนะครับที่
Originally, I had all the hoarders out stealing fireworks, but then one of them got caught by the...
ทำภารกิจนี้ ร่วมกันครับ เคอฉิงเนี่ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอไปตรวจสอบรอบๆ
Traveler,
นี้อีกหนึ่งที่
please escort the treasure hoarders back to Qingce Village and hand them over to the Millelith stationed there.
ส่วนเราเนี่ย ฝากเอาเจ้าพวกโจรพวกนี้กลับไปที่ หมู่บ้านซิงชีทีที่จะมีทหารมิลิลิตหรือว่าทหารจากเมืองหลี่เย่เนี่ยอยู่ที่
I'll be there once I am finished inspecting this too.
นั่นครับ
I'll see you in Qingce Village.
พอเรากลับมาที่บริเวณหมู่บ้านนะครับ ก็มาเจอกับซิงชิวแล้วก็ชงยุนเนาะพร้อมกับ
Justice always finds its way into the world.
ทหารจากเมืองหลี่ เย่อีกนิดหน่อยครับ ส่วนซิงชิวเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยว
It is in fateful moments that miracles are born.
เขาจะต้องขอตัวแล้วนะดูเหมือนว่าหมู่บ้านเนี่ยจะปลอดภัยแล้วเขาจะต้องไปรีบทำธุรกิจทางบ้านต่อครับ
Reached its timely conclusion. I am partial to fireworks myself.
แล้วก็โชคดีมากเลยที่มีชงยุนมาช่วยครับ
Huh?
ชงยุนก็หันมาถามว่าเอ้ย
You mean you're assigning more work to me?
นี่โดนหลอกใช้หรือเปล่า
It is only my duty as your dearest friend.
ทำไมฉันต้อง มาช่วยด้วยซิงชิวก็เลยตอบกลับ ไปว่าก็รีบๆทำงานให้มันเสร็จ
Work before play, as they say.
ไงพอเสร็จงานแล้วเราจะได้ไปสนุกกันต่อครับ
I'm sure you understand. Oh, right.
แล้วทั้งสองคนเนี่ยก็ขอตัวไปก่อนนะครับผม
I suppose
สักพักหนึ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่นะครับ
I retrieve the stolen fireworks.
ก็มีเสียงดอกไม้ไฟจุดขึ้นมาจากบริเวณที่เคอฉิงกำลังตรวจสอบครับ พวกเราก็ตกใจเลยแล้วก็รีบมาดูที่สถานการณ์ณบริเวณนั้นครับ ปรากฏว่าเรามาเจอเคอฉิงที่ยืนงงๆอยู่นะครับ เขาเนี่ยไปเผลอจุดดอกไม้ไฟนั่นเอง
Oops.
เขาเจอดอกไม้ไฟอยู่
What did I do?
2-3 อัน แล้วก็ไปเผลอจุดเข้า
It's on the ground, so I fiddled with them.
ครับแล้วเคอฉิงก็รายงาน สถานการณ์ว่าเขาเนี่ยตรวจสอบบริเวณนี้หมดแล้ว
Sure enough,
ดูเหมือนว่าแถวเนี้ยปลอดภัยแล้ว
I apologize. I didn't mean to alarm you.
นะครับไม่มีโจรอยู่แล้ว เราก็เลย ถามเคอฉิงต่อว่า
Fortunately, there are...
งั้นเราก็สบายใจได้แล้วใช่ไหม อย่างนี้เรากลับไปดูเทศกาลโคมลอยกันได้แล้วใช่ไหม ขอคำแนะนำหน่อยสิว่าสถานที่ที่สวยที่สุดที่จะดูดอกไม้ไฟเนี่ยคือที่ไหน เคอ ฉิงก็บอกว่าน่าจะเป็น
Yes, of course.
Jade Chamber นะงั้นเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะเค
The best view should be from the Jade Chamber.
อฉิงเคอฉิงก็
Don't worry,
บอกว่า
I haven't forgotten my promise.
เดี๋ยวขอไปทำธุระต่ออีกนิดนึงแล้ว
But first, I have to drop by the Ministry of Civil Affairs and close this case.
เดี๋ยวจะตามไปครับ เค อฉิงก็ยัง ทำงานหนักเช่นเคยนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าพูดถึงการอยากให้เคอฉิงพักผ่อนเนี่ยเราควรไปหาใครครับ ไปหาปู่นั่นเองครับ ที่ร้าน Third Round Knockout ครับ
And we've even collected a few opinions.
พอเรากลับมานะครับ เราก็เจอยุนจินเนี่ยกำลังมาขอคำปรึกษาจากปู่เล็กๆ น้อยๆครับ นั่งคุยกันอยู่
Quite arrogant at times.
แล้วจากนั้นเนี่ยยุนจินก็ จากไปครับเพราะว่านัดซินยานเอาไว้
I do not always.
เราก็มาเข้าเรื่องที่เราคุยกับคุณปู่ค้างเอาไว้ครับ
So, tell me,
ว่าเราเนี่ยจะทำยังไงดีให้เคอฉิงได้รับการพักผ่อนครับไพมอนเนี่ยก็ออกอุบายเรื่องของการแต่งเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งขึ้นมาครับ
what have you learned from...
เกี่ยวกับเรื่องของกินนะ โดยเรื่องเล่าเนี้ยก็ได้ inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากหลายๆ คนที่เราไปคุยมาในงานเทศกาลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้าวังวนเมคาที่พูดประโยคนึงขึ้นมาว่าเชฟบางคนเนี่ยเขายุ่งจนไม่สามารถรับประทานอาหารของตัวเองได้เนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยเชื่อมั่นในฝีมือตัวเอง
That was quite poetic, Paimon.
มากเกินไปหรือจะเป็นคำพูดของเหยียนเฟยครับที่เคยพูดว่าการพักผ่อนเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การทำงานดีขึ้นครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับเชฟแล้ว ถ้าเกิดว่าเราทำอาหารดีๆออกมา แต่เราไม่เคยได้กินเลยนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับ อาหารที่เราทำขึ้นมาเนี่ยก็จะแย่ลงแย่ลงไปเรื่อยๆครับ นี่ ก็เป็น story คร่าวๆที่ไพมอนเนี่ยพยายามจะแต่งขึ้น
Want to see clearly, and earnest advice can provide sound direction.
มาจากเรื่องราวที่เราไปเจอมาในเทศกาลนี้นะครับซึ่งปู่ก็บอกว่า
The story is indeed good,
เรื่องราวประมาณนี้แหละ
but Yuheng is an adroit woman.
ใช้ได้แล้วเอาไป เล่าให้เคอฉิงฟังครับเคอฉิงเนี่ยจะต้อง
I am certain she will understand the message you are trying to convey.
เข้าใจความหมายของเรื่องเล่านี้แน่นอน เราก็เลยกลับไปเล่าให้เคอฉิงฟังครับ
Given that the case involving the treasure hoarders has come to an end,
พอเรากลับไป เจอเคอชิงนะ
The matter has finally come to an end, but we mustn't lower our guard.
ครับเคอชิงเนี่ย ก็ยังติด อยู่กับงานวุ่นวายการแบบว่ารักษา
Increase patrols around Qingce Village and coordinate our people at other fireworks locations.
ความปลอดภัยของเทศกาลการลาดตระเวนการจัดเทศกาลครับเราก็เลยบอกว่าเรามีเรื่องจะคุยด้วยเคอชิงเดี๋ยวเราไปคุยกันที่
Oh, yes.
Jade Chamber แล้ว กันเนาะ
I thought we'd meet.
พอกลับมาที่ Jade Chamber ครับไพ
Well,
มอนเนี่ยก็ได้เริ่มเล่าเรื่องของเชฟยอด
here we are. What was it you wanted to talk about?
ฝีมือคนหนึ่งให้ฟังครับเรื่องของปัญหาที่เชฟเนี่ยเขาทำงานหนักไปแล้วก็ไม่ยอมให้คนอื่นมาช่วยเลย
And his cooking was really delicious. So his restaurant had been getting.
สุดท้ายเนี่ยร้านของเชฟคนนี้ก็เจ๊งนะเพราะว่าเขาเนี่ยดื้อรั้นครับไม่ยอมพักผ่อนรสชาติเนี่ยมันก็เริ่มไม่เหมือนเดิมครับพอเล่าจบแล้วเนี่ยเคอชิงเนี่ยก็พอเข้าใจเรื่องราว
So,
ครับว่าเราเนี่ยต้องการจะสื่ออะไรครับแล้วเคอชิงก็บอกว่าจริงๆก็
that's the whole story?
เข้าใจทั้งหมดนะแต่ว่าลืมคิดไป
Of course, I understand these concepts in theory, but
เลยนะ เหมือนหมอกที่บังตาอยู่นะ
when tasks come to me personally, it is easy to lose sight.
ครับผมมันอยู่ใกล้ มากจนมองไม่ เห็น ครับ แล้วเคอ ชิงเนี่ยก็เริ่ม
That way, I could finally take the opportunity to walk around the city,
ผ่อนคลายตัวเองลง นิดนึงครับแล้วก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอ
see the people I wish to see,
ยากจะให้เวลาเดินช้าลงนิดนึงครับเพื่อที่จะมีเวลาเนี่ยไปเดิน
and watch the fireworks.
ชมผู้คนในเมือง
Thinking back,
ครับเดิน
I used to be even more impatient.
ชมเทศกาลต่างๆแล้วก็มีเวลาเพลิดเพลินไปกับเทศกาล
So,
Lantern Rite หรือว่าเทศกาลโคมลอยหรือว่าดอกไม้ไฟ
happy Lantern Rite, Traveler and Paimon.
ครั้งนี้ครับ
I'm very happy to be here and enjoy this moment together with you.
และในตอน สุดท้ายของบท นี้นะครับเราก็ตัดเข้า สู่ cutscene ครับ
I've put all my best effort.
ซึ่งบอกเลยว่า cutscene นี้อบอุ่น หัวใจ
Happy Lantern Rite.
มากๆเลยครับอยากให้เพื่อนๆได้รับฟังแล้วก็รับชมด้วยตัวเองเลยครับไปดู
And thank you.
cutscene กัน
Lady Keqing, the item Lady Ningguang prepared for you has arrived.
Traveler, wait here for a moment. Don't go anywhere.
Huh? Must be something important.
Traveler, Paimon? Ningguang had her personal tailor make it for me. Said it's an imported style. Well, do you like it?
Wow, it's beautiful!
<laughs> It's time. Traveler, please enjoy the grand finale of this year's Lantern Rite. The fireworks show.
Isn't it beautiful?
Hey, check you out. Looking pretty fancy.
Only a true treasure catches the eye of Captain Beidou. Seems I've struck gold with this one.
Did you see that? Way over there, a firework that looks just like a pig!
So it does.
Hey everyone, time to eat. Food's ready. <laughs> No better way to celebrate.
Dr. Baizhu, sorry to trouble you again this year.
<laughs> No trouble at all.
Lantern Rite. Happy Lantern Rite.
Huh? Happy Lantern Rite!
จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมแสงสีสันแต่งแต้มท้องนภาในบทสุดท้ายนี้นะครับผมยังไงก็สุขสันต์เทศกาล Lantern Rite นะครับทุกคน โอเคครับผมกลับมาที่กิจกรรมของเรากันดีกว่าครับสำหรับกิจกรรมในรอบนี้นะก็หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยทำ quest ในบทที่ 3 เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็ปลดให้เราเนี่ยทำพลุในแบบสุดท้ายแล้วครับก็เริ่มทำพลุกันได้เลยเหมือนเดิมครับ2แบบสุดท้ายตรงนี้เลยครับผม โอ้โหมีหลายอย่างเลยนะ ก็เริ่มทำกันเลยครับ เรียบร้อยครับผม 2 แบบสุดท้ายนี่ ผมยังไม่ทำแบบคุณภาพสมบูรณ์ยังไม่ perfect นะ แต่ก็ 4,900 กว่าๆแล้ว พอใจแล้วครับ มันก็สามารถแลกรับของรางวัลทั้งหมดแล้วครับผม กลับมาที่หน้ากิจกรรมอีกหนึ่งครั้งเนาะ ไปที่นี่เลย นี่กดรับของรางวัลเลยครับ เสร็จแล้วเรามาต่อกันที่การรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่นะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงบทที่ 3 ด้านล่างตรงนี้นะ โอเคครับ ไปลุยกันเลย ซึ่งในตอนนี้เพื่อนๆจะได้สูตรอาหารมาด้วยครับ จะต้องไปลุยกันแล้ว ไปเลยครับ จะไม่ใช่เป็นการไปขับเรือเยอะๆเหมือนเดิมแล้วนะครับ มาตีมอนได้เลยครับผม เป็นรูปสัญลักษณ์ดาบแบบนี้ไปเลยครับ พอเพื่อนๆมาถึงแล้วก็กดเริ่มท้าทายได้เลยครับ ซึ่งในตอนนี้ก็เช่นเคยนะครับ ก็คือจะมี monster ที่มีสัญลักษณ์แดงๆอยู่บนหัวแบบนี้เนาะ ก็จะต้องเอาดอกไม้ไฟเนี่ยไปเขวี้ยงใส่เขานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้จะมาทีละตัวใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้จะมาเป็นฝูงแบบนี้เลยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับผม
Then take two to go.
เพื่อนๆเริ่มมาเนี่ยใครอยากให้มันง่ายขึ้นก็เ ก็บดอกไม้ไฟก่อนได้เลยนะครับ
Then take two to go. Freeze.
พอล้างสัญลักษณ์บนหัวเสร็จหมดแล้วเนี่ยก็เริ่มตีมอนไปเรื่อยๆได้เลยครับ สบายๆเลยครับ
Break a leg! By ordinance divine, my will and
เรียบร้อย โดยภารกิจของเพื่อนๆเนี่ยก็เป็นการแค่จัดการ monster ครับ แล้วก็จัดการให้เร็วที่สุดด้วย ก็จะได้รับของรางวัลทั้งหมดครับผม อันนี้จัดการให้เหลือเวลา 90 วินาทีนะ ก็รับของรางวัลมาเลยครับ ได้สูตรอาหารมาด้วยเป็น Bountiful Year นะครับ มากดใช้แล้วก็ดูซิ นี่เลยทุกคนเป็นแบบว่าอาหารหลากหลายชนิดครับผม เป็นการเพิ่มพลังโจมตีกับเพิ่มอัตราคลิด้วยนะ ถัดมาในกิจกรรมที่ 3 นะครับ เงามหัศจรรย์กันบ้าง อันนี้ก็มาต่อได้เลยครับ เพื่อนๆก็กลับไปที่ NPC ตัวเดิมเลยครับ คุยกับคุณเหยินหลง แล้วก็มาเล่นต่ออีก 3 อันครับผม มาแล้ว โอ้ รีบจับเวลาจัง คราวนี้มีส่วนประกอบ 1 2 ไปอีกนะ อะไรเอ่ย โอ้โอ มันจะเป็นไม้หรือเปล่านะ อะไรอะทุกคน ปูเหรอ เหมือนขาปูเลย ปูขนอะไรแบบนี้ เป็นรูปควางทุกคน อ๋อ ตรงนี้เป็นเขาอีกอันนึง ได้แล้วเป็นควางครับอย่างยากเลย ไปต่ออันถัดไปครับ อะไรเอ่ยผมว่ามันต้องมาทับกัน ดอกไม้ของการยูเหรอเหมือนเป็นดอกไม้แบบนี้ดอกบัวดอกบัวหรือเปล่านะ แบบเป็นดอกไม้มีเกสร เกสลิลี่เกสลิลี่เกสลิลี่หรือเปล่า นี่ไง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 แถวๆนี้แหละ ยัง ได้แล้วเป็นรูปดอกไม้ครับปริศนาโคมถัดมาโอ้ยอันนี้3ส่วนเลยยังยากเลย เดี๋ยวประกอบกันก่อน What นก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 ไหม นกไหมท่านเซียนกะเรียน นี่ได้หัวได้หัว นี่หัวสวยงามต่อไปตัวครับ อ้าว ผิดด้านครับ กลับมาด้านนี้ หมุนตั้งนานผิดด้าน อย่างนี้ไม่ได้หรอ ยากจังเลย หรือว่าผมหมุนผิดด้านนี่ไง โอ้โห กว่าจะได้เป็นนกกระเรียนทุกคนผมเล่นไป4นาทีกว่าเกือบ5นาทีนะครับปวดหัวเลยนะฮะอันสุดท้ายเรียบร้อยครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำเสร็จแล้ว789เนี่ยไม่ต้องสนเวลาเลยนะก็มากดรับของรางวัลได้เลยครับ แล้วก็มาถึงกิจกรรมสุดท้ายครับผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเลนะครับผมมาแล้ว คลิกเข้ามาเลยนะครับก็กิจกรรมนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับนอกจากตีตีตีเจ้างูพวกนี้นะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้ที่เพื่อนๆจะต้องทำเนี่ยก็คือตีเจ้างูทะเลตัวนี้นะครับทั้งหมด6ครั้งด้วยกันนะครับผมกดเข้าท้าทายไปได้เลยแล้วก็ teleport ไปได้เลยครับไม่ต้องเดินไปเองนะ จัดทีมเสร็จแล้วนะครับเราก็มาลุยกันเลยนะครับผม ก็เข้ามาแล้วก็กดเริ่มท้าทายไปได้เลยครับในด่านนี้นะครับเพื่อนๆสามารถกินอาหารกินยากันได้ปกติเลยนะ
Next on.
โดยเจ้างูที่เพื่อนๆจะต้องตี เนี่ยเขาจะมีสีอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่างูตัวไหนไม่ขึ้นสีสว่างๆเนี่ยก็แปลว่ายังตีไม่ได้นะครับ
Take your truth.
นี่คอยหลบเจ้าน้ำวนๆตรงกลางหลบหนีออกมานะครับ อย่างตัวนี้นะครับตายแล้วสีเขาก็จะหมองลงไปนะครับผม เราก็รอตีตัวถัดไปครับ ตัวนี้ทุกคน
My will embodied. Embrace the ice.
2ตัวเรียบร้อยครับผม แล้วก็จะเหลือสีสว่างอีก1ตัวนะ
Stabilize.
All hail. Unleash. Transfiguration.
I will have order.
No touching.
เรียบร้อยครับผมท้าทายวนไปแบบนี้6ครั้งด้วยกันนะครับ
Gather.
Obey! Whirling snow. Born of ice and by ordinance divine. Manifest! Take flight! Sakura swirl!
บอสเนี่ยจะมี skill อยู่ประมาณ3แบบนะครับแบบแรกเนี่ยดูดน้ำตรงกลางแบบที่2นะครับก็คือตัวที่น้ำตกลงมานะแล้วก็แบบสุดท้ายก็คือที่เขายิงน้ำมานะครับส่วนเจ้านอนลงมาเนี่ยก็จะนอนลงมาเรื่อยๆให้เราตีนะครับผมเวลาวิ่งก็อาจจะพยายามอยู่ขอบหินเอาไว้นะเพื่อนๆ
Obey!
หลังจากที่เพื่อนๆท้าทายครบ6ครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มากดรับกล่องได้เลยครับผม ในวันนี้นะครับวันที่31มกราคมเพื่อนๆสามารถเคลียร์ทุกกิจกรรมเคลียร์ทุกรางวัลของกิจกรรมนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถมากดรับนี่เลยอันดับแรกครับความร่วมมือที่ดีเยี่ยมเลือกรับตัวละครได้1ตัวครับอันนี้เพื่อนๆเลือกรับตัวที่เพื่อนๆเนี่ยอยากจะปลดหมู่ดาวหรือว่าใครยังไม่มีตัวไหนเนี่ยอยากได้มาติด ID ก็กดได้ครับส่วนตัวถ้าเอาแบบมีประโยชน์เลยจริงๆถ้าใครยังไม่มีตัวละครใดๆเลยก็อาจจะมาเปิดซิงคิวอย่างนี้เป็นต้นครับผมส่วนผมขอเปิดเป็นหนิงกวงแล้วกันครับกดยืนยันคำเชิญ เรียบร้อยก็จะเป็นการปลดนะเพราะว่าของผมหมู่ดาวเต็มไปแล้วนะครับ กดเชิญเรียบร้อยแล้ว และอีกหนึ่งของรางวัลที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือเงาใต้แสงจันทร์ตัวนี้ชุดของหนิงกวงของเรานั่นเองถ้าเพื่อนๆเล่นกิจกรรมครบเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มากดรับของขวัญ นี่เลยเรียบร้อยสำหรับชุด skin หนิงกวงสวยมากๆเลยอีกหนึ่งชุดนะครับผมฟรีๆด้วยนะ และก็ที่มาที่ร้านค้ากิจกรรมครับณตอนนี้เพื่อนๆสามารถซื้อของรางวัลทุกอย่างที่เพื่อนๆต้องการได้แล้วนะ ก็แลกรับไปเลยครับ เรียบร้อยครับเหมาหมดทั้งร้านเรียบร้อยก็จะเหลือ000แบบนี้แล้วก็สินค้าหมดทั้งหมดพอดีกันเลยครับผม แล้วก็เป็นอันจบกิจกรรมแสงสีสันแต่งแต้มท้องนภาโดยสมบูรณ์ครับผมไหนขอลองชุด
Don't disappoint me.
หนิงกวงหน่อยสิ นี่กด
No trying to flatter me now.
นั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมแสงสีสันแต่งแต้มท้องนภาแล้วนะครับผม กิจกรรมนี้ต้องบอกเลยว่าอบอุ่นหัวใจมากๆเลยนะครับ มีการจุดพลุอะไรต่างๆ เป็นกิจกรรมที่ฟีลกู๊ดมากๆ จริงๆ เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าครับสำหรับกิจกรรมนี้สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ 45,554 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมเคอชิงแล้วก็หนิงกวงก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.